ครับ มื้อนี้มืดแหน่จักหน่อย พอดีไปขุดจิโปมมา แต่ยังกะเว็น แล้วก็ไปสับเพิ่มอีกครับ ไปสับลัดฮูมัน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งครับ ก็เลยสิมาหยิกขี้ ทีแรกว่าสิป่นแล้ว พอดีมีกับข้าวแล้วหลายอย่างครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิเอาใส่ตู้เย็นไว้ วิธีเขาหยิกขี้เขาก็สิเอาปีกออกแนวนี้ครับ ก่อนอื่นจะเอาปีกออกแนวนี้ เด็ดปีกออก จากนั้นก็หยิกดากมันครับเนี่ย ข้างหลังนะ หยิกดาก เราก็ไล่ไส้มันออกมาสิ ไส้มันอยู่ในนี้ครับ ผู้บางคนอยากเอาก้อนอันนั้นเทิงหัวมันออก เราก็หยิกเทิงหลังมันจั่งซี้นำอีก มันก็ได้ก้อนขี้โพนมัน มันก็ออกมาจั่งซี้ เอาไว้ครับ แล้วสิเราก็เอาปีกมันออก ขายันมันเราเอาออก แต่เราเด็ดออกตั้งแต่อันนั้นแล้วครับ ปีกออก ก็หยิกดาก แล้วก็เอาออกมา เราสิเอาก้อนทั้งกระเพาะมันเนี่ยออกทั้งดากเลยก็ได้ เรียบร้อยครับ เราก็สิได้อยู่เป็นจั่งใดล่ะ ก็สิอยู่จั่งซี้ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวสิยาวเกินไป แค่ไว้ฮู้วิธีการเอาขี้โปมออก ก็บ่แม่นว่าความฮู้อิหยังดอก ผู้บางคนก็ฮู้แล้วล่ะ แต่ผู้บางคนก็บ่ฮู้อีหลีล่ะ เลยเฮ็ดให้เบิ่งครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ